วันนี้ก็มาแบบนี้ค่ะ แพ็คคู่แพ็คเดี่ยวแพ็ค อันนี้ก็จะเป็น 18 นิ้วอุตสาหกรรมมิล่านะคะ อีตัวนี้เป็น มิล่าค่ะมิล่าหนา 20 รูกลาง 65 กว้าง 100 ใส่ไฟออกหลังเนี่ยค่ะมิล่านะคะ ตัวนี้มิล่า อีตัวนี้ก็ไม่แน่ใจนะคะ เป็นแอคคอร์ด หรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อีตัวนี้หนา 18 รูกลาง 65 ใส่ไฟออกหลัง ก็ไม่แน่ใจค่ะ ไม่ได้ถามลูกค้านะว่ามันเป็นยี่ห้ออะไร ลูกค้าให้ต่อสายไฟก็จัดให้นะคะ อีตัวนี้รู้ค่ะ อีตัวนี้เป็น 20 นิ้วชาร์ป 20 นิ้วชาร์ปค่ะตัวนี้ อีตัวนี้ก็จะเป็น หนา 20 รูกลาง 65 ใส่ไฟออกหลังนะคะ อันนี้ก็เดี๋ยวจะเขียน ตามสีไปให้นะคะเนี่ย เขียนสีไปให้นะ ลูกค้าอย่าต่อผิดนะคะ อย่าต่อผิดนะจ๊ะ เพราะว่า จะเขียนไปให้ ถ้าต่อผิด เอาสายไฟไปใส่เบอร์ เอาเบอร์มาใส่ช่องไฟสายไฟ มันก็ระเบิดนะคะ มันก็จะไหม้นะคะ ลูกค้า อันนี้ก็คือจะเขียนไปให้ กำหนดนะคะ ช่างก็ไม่รู้ว่าสีเดิมมันเป็นอะไรนะคะ ก็ จะเขียนไปให้ตามที่ช่างกำหนดให้นะคะ ลูกค้าก็ต่อตาม ที่แม่ค้าเขียนให้นะ อย่าไปต่อผิดนะ ผิดแล้วก็ไหม้นะคะ จะเอาไฟไปใส่เบอร์เอาเบอร์ไปใส่ไฟไม่ได้นะคะ มันก็จะไหม้นะคะ เนี่ยค่ะ ไอตัวนี้ทุกตัวเลยนะคะ เดี๋ยวแม่ค้าจะเขียนไปให้ ก็อย่าต่อสลับนะคะ ถ้าต่อสลับก็คือ เรียบร้อยค่ะไหม้นะคะเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่ ไว้ใจฝีมือช่างใหญ่สายลมนะคะ จัดให้นะคะตามนี้เลย มีแต่แบบสายๆนะคะ วันนี้มีแต่ แบบพี่ใหญ่ค่ะ พี่ใหญ่ค่ะ วันนี้เป็นพี่ใหญ่ พี่ใหญ่คู่แฝด อันนี้ก็แฝด อันนี้ก็อีกตัวหนึ่งมีนะคะกำลังตากแดดอยู่ ก็เดี๋ยวแพ็คส่งให้นะคะ วันนี้ได้ค่ะได้เกือบทุกบ้านนะคะ ลูกค้าที่โอนเงินแล้วได้ทุกคนนะคะ ตามคิว ตามคิว ลูกค้าโอนเงินนะคะ ใจเย็นได้ทุกคนนะจ๊ะช่างใหญ่ก็รีบรีบรีบเร่งผลิตให้แล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นออเดอร์ใหม่ลูกค้านะคะ อันนี้ขัดเสร็จแล้วเมื่อเช้าแต่ยังไม่ได้เคลือบกันสนิมนะคะ ก็เนี่ยลูกค้าสั่งเข้ามานะคะ อันนี้ขัดเสร็จก็ต้องเคลือบกันสนิมก่อนนะคะ ถึงจะให้ช่างใหญ่ใส่ มอไอใส่ทองแดงได้ ก็ถึงจะใส่ไมล่าให้ช่างใหญ่ได้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลูกค้าได้ทุกคนนะคะ สั่งกับสายลมก็ไม่ค้างงานเกิน2 วันนะคะ ก็รีบๆผลิตให้นะคะ